สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง มุมภายในและมุมภายนอกค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถระบุมุมภายในและมุมภายนอกได้ค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางกันหน่อยดีกว่าค่ะ ที่เราเรียนกันไปในครั้งที่แล้วนะคะ พิจารณารูปนี้นะคะนักเรียน นักเรียนจะเห็นได้ว่าเรามีนะคะเส้นตรง เอ็ม เอ็น เส้นตรง โอ พี และมีเส้นตัดขวางเป็นเส้นตรง คิว อาร์ นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อนักเรียนสังเกตได้นะคะ จะเห็นว่ามุมที่เกิดจากการตัดขวางนะคะ หรือเส้นตัดขวาง มุมที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีมุมที่หนึ่งนะคะ สีฟ้านะคะ มุมที่สอง มุมที่สาม มุมที่สี่ มุมที่ห้า มุมที่หก มุมที่เจ็ด และมุมที่แปด เกิดเป็นแปดมุมขึ้นมานะคะ ซึ่ง อ่า มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางนะคะ มุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางคือมุมอะไรบ้างคะ นักเรียนสังเกตสีแดงนะคะ มุมที่อยู่ข้างเดียวกันสีแดงกับสีฟ้าค่ะ เส้นตัดขวางของเรา เมื่อนักเรียนลองจินตนาการ ถ้าเกิดเรานำกรรไกรไปตัดตรงเส้นตัดขวางพอดี ก็จะเกิดเป็นสองท่อนขึ้นมานะคะ ซึ่งมุมที่อยู่ข้างเดียวกัน เขาจะไปอยู่ด้วยกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะไปอยู่ด้วยกัน ดังนั้นนะคะ ก็จะเกิดการแยกกัน ซึ่งมุมหนึ่ง สี่ ห้า และแปด จะเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนั่นเองและอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือมุมสอง มุมสาม มุมหก และมุมเจ็ด จะเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่นะคะ นักเรียนดูดีนะคะ แต่มุมหนึ่ง มุมสี่นะคะ มุมห้า มุมแปดนะคะ กับมุมสอง มุมสาม มุมหก มุมเจ็ดนะคะ สังเกตว่าเขาเป็นมุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก็จริง แต่เขาอยู่คนละฝั่งนะคะ คนละฝั่ง ให้นักเรียนนึกภาพว่าถ้าเราตัดตรงกลางเลยนะคะ ที่เส้นตัดขวางตัดออกไปเลยในเส้นสีชมพูนะคะ ตัดให้ขาดเลยก็จะเกิดการแบ่งเป็นสองส่วน ซึ่งมันจะเกิดมุมที่อยู่ข้างเดียวกันขึ้น เกิดเป็นสองฝ่ายนะคะ จะเห็นได้ว่ามุมหนึ่ง สี่ ห้า แปด จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง และมุมสอง สาม หก เจ็ด จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ เกิดเป็นสองด้านขึ้นมาค่ะ อีกภาพหนึ่งนะคะ เป็นอ่ามีเส้นตรง อี เอฟ เส้นตรง จี เอช นะคะ และตัดขวางด้วยเส้นตรง ซี ดี เกิดเป็นมุมขึ้นมาทั้งหมด แปด มุม ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดังรูปนะคะ ซึ่งอ่าคราวนี้ค่ะ สิ่งที่เราจะเรียนกันวันนี้คือ เราจะมาดูกันว่า ส่วนไหนคือมุมภายนอก ส่วนไหนคือมุมภายในค่ะอ่ามุมภายในนะคะ ก็คือมุม สาม มุม สี่ มุม ห้า และมุม หก ค่ะ ส่วนมุมภายนอกนะคะ ก็คือมุม หนึ่ง มุม สอง มุม แปด มุม เจ็ด ค่ะ เรามาดูกันซิว่า เราจะแบ่งแยกมุมภายนอกมุมภายในโดยสังเกตจากอะไร ให้นักเรียนสังเกตแบบนี้ค่ะ จะมีเส้นสองเส้นและเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ มุมภายในก็คือจะอยู่ระหว่างเส้นสองเส้นที่ขนานไปด้วยกันนะคะ อย่าไปดูเส้นตัดขวาง อยู่ระหว่างเส้นสองเส้นเห็นไหมคะ อยู่ระหว่าง นั่นก็คือมุมสีแดงคือมุมสี่ มุมสาม มุมห้า มุมหก นั่นเอง อยู่ข้างในระหว่างเส้นสองเส้น และส่วนที่อยู่เป็นมุมภายนอกก็คืออยู่ข้างนอกนะคะ นอกเส้นนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง กับ สอง แปด กับ เจ็ด นั่นเองนะคะ พอจะสังเกตเห็นไหมคะ ซึ่งมุม สาม กับมุม หก ดูนะคะ สาม กับ หก จะเป็นมุมภายในนะคะ สาม กับ หก ด้านหนึ่งนะคะ และ สี่ กับ ห้า จะเป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ส่วน สาม กับ ห้า นะคะ สาม กับ ห้า สี่ กับ หก นะคะ จะเป็นมุมภายในที่อยู่คนละข้างกันนะคะ ของเส้นตัดขวางนั่นเอง เรามาลองสังเกตภาพนี้กันบ้างค่ะ มีเส้นตรงสองเส้นค่ะ คือเส้นตรงทนกับเส้นตรงปบ และมีเส้นตัดขวางสีฟ้าคือเส้นตรงถอทนะคะ คราวนี้เราจะมาหากันค่ะว่ามุมภายในกับมุมภายนอกคือตรงไหน มุมอะไร มุมภายใน เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่ามุมภายในก็คือมุมที่อยู่ระหว่างเส้นสองเส้นนะคะ มุมที่อยู่ระหว่างเส้นสองเส้นก็คือเส้นทอนกับเส้นตรงทอนกับเส้นตรงปบนะคะ อยู่ระหว่างเส้นสองเส้นนักเรียนสังเกตมุมสีแดงค่ะ นั่นก็คือมุมสอง มุมสี่ มุมห้า มุมเจ็ดนั่นเองค่ะ อยู่ภายในเห็นไหมคะ นี่คือมุมภายในค่ะ ส่วนมุมภายนอกคืออะไร คือสีฟ้าค่ะ อยู่ข้างนอกออกไปเห็นไหมคะ มีมุมหนึ่ง มุมสาม มุมหก และมุมแปดค่ะ สังเกตดีๆนะคะ มุมภายในกับมุมภายนอกนะคะ ซึ่งเมื่อเราสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่ามุมสองและมุมห้า มุมสี่กับมุมเจ็ดนะคะ เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ส่วนมุมสองกับเจ็ดนะคะ และห้ากับสี่จะอยู่คนละข้างกันของเส้นตัดขวางนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาช่วยกันหามุมภายนอกและมุมภายในกันค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ มาดูกันซิว่ามุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย มุมใดเป็นมุมภายใน มุมใดเป็นมุมภายนอกคะ อ่า สำหรับข้อนี้นะคะ สังเกตว่ามีเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี เหมือนจะเป็นขนานกันอยู่นะคะ สองเส้น และมีเส้นตัดขวางมาขวางค่ะ นั่นก็คือเส้นตรง อี เอฟ นั่นเอง ฉะนั้นมุมภายในที่เกิดขึ้นก็จะอยู่ระหว่างเส้นตรง เอ บี กับ ซี ดี นั่นเองนะคะ อยู่ระหว่างเส้นตรง เอ บี กับ ซี ดี นั่นคือมุมอะไรกันบ้างคะ มุมสอง มุมสาม มุมห้า และก็มุมแปดนั่นเองค่ะ เป็นมุมภายใน แล้วมุมภายนอกล่ะคะ ก็คือส่วนที่เหลือที่อยู่ข้างนอกออกไปนะคะ นั่นก็คือมุมหนึ่ง มุมสี่ มุมหก และมุมเจ็ดเป็นยังไงคะนักเรียน ง่ายไหมคะ มุมภายในก็คืออยู่ระหว่างเส้นตรงสองเส้นนะคะ มุมภายนอกก็คือส่วนที่อยู่แยกออกข้างนอกออกมานะคะ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะ ข้อที่สองค่ะ มีส่วนของเส้นตรง อี เอฟ กับส่วนของเส้นตรง จี เอช และมีเส้นตัดขวางขวางเขาทั้งคู่นะคะ ด้วยเส้นตรง ไอ เจ นั่นเอง เกิดมุมแปดมุมขึ้นมานะคะ มุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มุมภายในคือมุมอะไรบ้างคะนักเรียน เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่ามุมภายในก็คืออยู่ระหว่างเส้นตรงสองเส้น หรือส่วนของเส้นตรงสองเส้นนั่นเอง จะอยู่ข้างในเข้าไปนะคะ นั่นก็คืออะไรคะ อยู่ข้างใน สี่ สาม แปด เจ็ด นั่นเองนะคะ มุมภายในก็คือมุมสาม มุมสี่ มุมเจ็ด มุมแปด นั่นเองค่ะ แล้วข้างนอกล่ะคะ ข้างนอกก็คือส่วนที่ข้างนอกออกมา มีหนึ่ง มีสอง มีห้า แล้วก็มีหก นั่นเองค่ะ มุมภายนอกนะคะ หนึ่ง สอง ห้า หก อย่าลืมเติมสัญลักษณ์ที่เป็นรูปหมวกด้านบน ซึ่งแทนสัญลักษณ์มุมด้วยนะคะ มุมหนึ่ง มุมสอง มุมห้า มุมหก เป็นมุมภายนอกนั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ คราวนี้เป็นเส้นตรง เอ็ม เอ็น กับเส้นตรง โอ พี ค่ะ มีสองเส้นนะคะ และถูกตัดขวางด้วยส่วนของเส้นตรง เค แอล ค่ะ เกิดเป็นสี่มุมขึ้นมา หนึ่งถึงแปด เหมือนเดิมนะคะ คราวนี้มุมภายใน มุมภายในค่ะ อยู่ระหว่างเส้นตรงสองเส้นถูกต้องไหมคะ คือมุมอะไรบ้างคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ มีมุมสาม มุมสี่ มุมห้า และมุมหกค่ะ มุมภายนอกล่ะคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ มีมุมหนึ่ง มุมสอง มุมเจ็ด และมุมแปดค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยนะคะ แค่เราหัดสังเกตจากเส้นสองเส้นที่ดูเหมือนจะขนานกันนะคะ อยู่ภายในเส้นสองเส้นนั้น ก็จะเป็นมุมภายใน ส่วนมุมที่อยู่ข้างนอกออกไปก็จะกลายเป็นมุมภายนอกค่ะ มาดูอีกรูปหนึ่งนะคะ มีเส้นตรง อาร์ เอส กับเส้นตรง ที ยู ซึ่งถูกตัดขวางด้วยส่วนของเส้นตรง พี คิว ค่ะ มุมภายในคือมุมอะไรบ้างคะทุกคน เก่งมากค่ะ มีมุมสอง มุมสาม มุมหก และมุมเจ็ดค่ะ อยู่ระหว่างส่วนอยู่ระหว่างเส้นตรง อาร์ เอส กับเส้นตรง ที ยู นะคะ มุมภายนอกล่ะคะ ก็คือส่วนที่เหลือนั่นก็คือมุมหนึ่ง มุมสี่ มุมห้า และมุมแปดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ มุมภายในกับมุมภายนอกนะคะ มุมภายในจะอยู่ระหว่างเส้นตรงสองเส้น ส่วนของเส้นตรงหรือว่ารังสีอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นสองเส้นจะอยู่ด้านใน มุมภายนอกก็จะเป็นส่วนที่อยู่เกินไปจาก ที่อยู่ระหว่างเส้นตรงสองเส้นนั้นนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมีงานมามอบหมายให้นักเรียนได้ทำนะคะ ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ นักเรียนจะได้ฝึกนะคะ หาว่าในภาพภาพนั้นเนี่ยมีมุมภายในเป็นมุมอะไรบ้าง และมีมุมภายนอกเป็นมุมอะไรบ้างนะคะ นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ